บางกอกซอมบี้ บทสรุป คุณยังอยู่ไหม ผมอยากจะบอกว่าระหว่างที่เงียบหายไปนั้น คุณคงไม่เชื่อว่าผมกลายเป็นทหารที่รอดชีวิตจากสมรภูมิซึ่งมีคนตายมากที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศ ผมผ่านเรื่องยุ่งยากแทบบ้าเลือดเลยล่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้มาคุยกับคุณอีกครั้ง รู้ไหม มันเป็นความรู้สึกที่พิเศษมากๆเลย คุณคงเดาไม่ออกหรอก ว่าผมเข้าไปใกล้วิกฤตการณ์ได้แค่ไหน ป่านนี้คุณคงรับรู้ได้แล้วล่ะว่า ซากดิบที่วิ่งกัดใครต่อใคร ตายกันเกลื่อนถนน และคงเป็นการตายจริงๆเสียที แต่ผมคงไม่มีปัญญาเก็บศพไว้ได้ทั้งหมดหรอก อันที่จริง ผมไม่กล้าเฉียดเข้าใกล้ซากศพพวกนั้น ผมสารภาพก็ได้ว่าผมกลัว กลัวว่าสักศพหนึ่งบนถนนจะเป็นคนที่ผมรู้จัก เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง เป็นญาติของผม ไม่รู้ว่าผู้รอดชีวิตจะมีอยู่สักเท่าไหร่ จะมีโอกาสก่อสร้างสังคมขึ้นมาใหม่ได้หรือเปล่า ผมคงไม่กล้ารับปากใครต่อใครว่าจะทำได้ด้วยตัวเองเพียงลำพัง แต่อย่างน้อย ลูกหลานเราจะได้รับรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เรามีส่วนเพียงใดในการก่อปัญหาและสะสางสิ่งที่เราทำ ผมไม่รู้ว่าเราจะเริ่มใหม่อย่างไรกันดี จะทำสิ่งไหนก่อน แต่ผมก็มีความหวังนะ อย่างน้อยสิ่งที่ผมอยากทำที่สุดตอนนี้คือ ตามหาคุณ